สวัสดีครับ พบกับผมนะครับดนจากช่อง Captain DIY นะครับ วันนี้บรรยากาศอาจจะแปลกนิดนึงนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดอตกนะครับ อยู่บริเวณโซนของตลาดน้ำนะ ถ้าเดี๋ยวด้านหลังผมเนี่ยจะเห็นว่าเป็นโซนตลาดน้ำเลย เชื่อว่าช่วงที่ผ่านมาท่านผู้ชมหลาย ๆ ท่านเนี่ยมีโอกาสได้เห็นข้อมูลหรือว่าเห็นรูปรถยี่ห้อหนึ่งนะครับ จากทางโซเชียลต่าง ๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ก็แล้วแต่ที่มีคนเอามารีวิวนะฮะ นั่นก็คือเป็นรถนำเข้าจากจีนยี่ห้อหนึ่งก็คือยี่ห้อ Wuling นะครับเป็นรถไซส์มินินะฮะเล็ก ๆ เลยแล้วเป็นรถยนต์ไฟฟ้าแน่นอนนะครับพอพูดถึงช่องของ Captain DIY เนี่ยรถที่เราจะมาพูดถึงนี่ก็ต้องเป็นรถยนต์ไฟฟ้าแน่นอนนะครับก็ Wuling เนี่ยเป็นรถยนต์ไฟฟ้านำเข้าจากจีนนะครับแล้วก็ตอนนี้มีที่นำเข้ามาขายเองนะครับแล้วก็มีบริษัทที่นำเข้ามาขายด้วยเหมือนกันนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปรีวิวรถยนต์ไฟฟ้า Wuling กันแต่ว่าก่อนที่เราจะมารีวิวเนี่ยนะครับเรามาทำความรู้จักกันว่าเอ้ยแล้ว Wuling ถ้าเราซื้อนะครับท่านผู้ชมซื้อมาใช้แล้วเนี่ย มันจะมีการดูแลหลังการขายยังไงบ้างนะครับ แล้วใครเป็นคนนำเข้ามา ผมได้รับเกียรติจากทางบริษัท Ergo Automobile นะครับที่จะมาแนะนำตัว Wuling ให้ท่านผู้ชมได้รู้จัก แล้วก็พูดถึงบริการหลังการขายการดูแลเวลาท่านผู้ชมซื้อรถยนต์คันนี้ไปใช้เนี่ยเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมรู้จักกับบริษัท Ergo นะครับโดยคุณตูนจากบริษัท Ergo Mobile นะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่ดนครับ
ครับแนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับผมก็ชื่อตูนนะครับเป็น CEO ของบริษัท Ergo Automobile นั่นแหละครับเกิดที่มาที่ไปก่อนเนอะว่าทำไมเราถึงมาทำ
ครับผม
ธุรกิจประเภทนำเข้ารถไฟฟ้านี้ผู้ก่อตั้งบริษัทโนโมโนมาก่อนนะครับโนโมโนเนี่ยเป็นบริษัทที่ทำ
อืม
Industrial Design ผลิตภัณฑ์ตัวแรกๆที่เคยทำเนี่ยก็จะเป็นอย่างเช่นตัวนี้ครับจะเป็น Bluetooth Speaker
อ๋อท่านผู้ชมครับเป็นบลูทูธ
ใช่ครับ
speaker ตรงนี้
ผ้า
ไม่ใช่เป็นเหล็กไม่ใช่เป็นอะไรนะเป็นผ้า
เป็นผ้าของผ้าไทยเลยครับผ้าไหมไทยใช่
ไทยเลยอ๋อโอ้โหนี่ครับมีหลากหลายแบบมากนะนี่คือมีความเป็นไทยอยู่ในนี้ด้วย
ใช่ครับแล้วก็ตัวนี้ก็ได้รางวัลพวกออกแบบพวก
อ๋อ
IF Design Award Red Dot Design Award หรือกระทั่ง
อ๋อได้รางวัลมาด้วยเหรอครับ
Good Design ของญี่ปุ่นนะครับ
โอ้โห นี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับโอ้โหนี่สวยมากนะครับสีแดง
Good Design Award ของญี่ปุ่น อันนี้เป็นผ้า เป็นการปักที่เรา collab กับดีไซเนอร์ของไทยอีกเจ้าหนึ่งนะครับ
โอ้อ๋อเป็นดีไซเนอร์ไทยด้วยนะครับโอ้
ครับ
ท่านผู้ชมถ้ามีโอกาสลองไปหามาจับจองไว้นะครับไม่รู้ limited หรือเปล่าหมดแล้วด้วย
หมดแล้วครับหมดแล้วหมดแล้วครับ
อ้าว แย่แล้วนะครับโอเค
ก็คือ Nomono เนี่ยจะทำพวกเป็น product innovation ที่ในบ้านเราเนี่ยยังไม่ค่อยมีใครทำ
อืม
นะครับพอเราทำตรงนี้ปัญหาที่เจอเลยนะครับคือดีไซน์ไทยเนี่ยได้รับความ ยอมรับในตลาดต่างประเทศหมายถึงว่าเขา appreciate ว่า ไทยดีไซน์ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ไปยืนในตลาดโลกได้แต่ว่าพอเรามาทำตลาดในไทยกันเองเนี่ยทำให้เห็นว่าเรื่อง
อืม
marketing เรื่องการทำ branding เนี่ยสำคัญ
อืม
ผมก็มีความฝันว่าวันนึงเนี่ยเราอยากจะออกแบบรถเป็นของตัวเอง
ครับ
นะครับแต่ว่าตอนนี้พอเราได้ออกแบบลำโพงแล้วเล็กๆแค่นี้เนาะเป็นของตัวเองกันแล้วเนี่ยก็เลยรู้สึกว่า จริงๆแล้วการ สร้างแบรนด์ขึ้นมามันมีอะไรมากกว่านั้น
อืม
ตอนนี้ Ergo ก็เลย ตอนแรกเรา draft โครงสร้างกันไว้ว่า เราจะเป็นแบรนด์ที่นำเข้าผลิตภัณฑ์ EV ทั้งหมดก่อนซึ่งในอนาคตเราจะมี
อืม
segment ที่เป็น own design ของเราเอง
คือออกแบบเองเลยที่เกี่ยวกับ EV เลย
ใช่ออกแบบเองผลิตเอง
อ๋อครับ
ขายเอง เหมือนอันนี้ก็เหมือนกันก็ออกแบบเองผลิตเองขายเองทีนี้เราก็เลยเข้าไปคุยกับนายทุนบางกลุ่มนะครับแล้วก็ได้รับความร่วมมือจากโรงงานผลิตในไทยที่ได้รับรอง
อืม
BOI ได้รับรองเรื่องการพัฒนาแบตเตอรี่ ได้รับรองเรื่องการนำเข้าพวกรถยนต์
อืม
EV อะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยจับมือกัน
ครับ
แล้วก็สร้าง Ergo System เนี่ยขึ้นมา
อืม
Ergo Automobile เนี่ย ขึ้นมา
อืม
ก็เดี๋ยวเล่าให้ฟังคร่าวๆว่าตอนนี้พอเราจับมือกันแล้วเนี่ยสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือเราต้องได้รับความยอมรับจาก international ก่อนจาก global ก่อนนะผมก็เลยคุยกับทางหอการค้าโครเอเชียเอเชียแปซิฟิกเพื่อที่จะพัฒนาแบรนด์ตัวเนี้ยที่เราได้เกริ่นให้เขาฟังเลยว่าเราอยากจะเป็นแพลตฟอร์มหนึ่งที่ทำรถ
อืม
EV เป็นพวงมาลัยขวาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นซีกโลกใต้ทั้งหมดออสเตรเลียนิวซีแลนด์สิงคโปร์เนี่ยเขาใช้พวงมาลัยขวาอยู่แล้ว even ว่า UK เองก็ตามเนาะทางโครเอเชียเขาก็สนับสนุนตรงนี้ก็เลยให้ลิขสิทธิ์ที่โนโมโนสามารถไปพัฒนาแบรนด์ภายใต้
อ่าครับ
Ergo Automobile เนี่ยได้ถ้าย้อนไปดูนะครับเดี๋ยวอาจจะมี insert ภาพนะพวก แบรนด์ของโครเอเชียที่รับการยอมรับก็จะเป็นพวก Rimac เป็น hypercar เลยเป็นใช้ไฟฟ้า
อืม
ไฟฟ้าแล้วพวก mass transportation ทั้งหมดของโครเอเชียเนี่ยตอนนี้เป็น
โครเอเชีย
EV หมดแล้วรถเมล์เอยรถรางเอย
อ่า
tram
พวก Public Transportation ของเขาครับ
รถไฟ ใช่ ครับนั้นเขาเป็นประเทศที่ค่อนข้างมีความเป็นผู้นำในเรื่องนี้แต่ว่า
อืม
ในเชิงของ mass เนี่ยคนไม่ได้ค่อยรู้จักเพราะเขาไม่ได้ทำตลาดแล้ว
อ่าใช่ใช่ครับคนถ้าในพูดถึงในโซเชียลหรือในส่วนใหญ่คนก็จะพูดถึงใหม่จีนก็เป็นอเมริกาอะไรเงี้ยนะครับ
นะครับ ครับ ครับทีเนี้ยพอทางโครเอเชียเขาสนใจใน concept นี้นะครับ เราก็เลยจับมือกันแล้วก็มองว่า แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยเราคงต้องซื้อมาขายไปก่อน
สตาร์ทอัพก็เลยการซื้อมาแล้วก็เอามาขายก่อน
ครับ
แล้วเดี๋ยวค่อย step ถัดไปก็คือผลิตเองออกแบบเอง
เราจะใช่ ทีเนี้ยเราก็เลยเริ่มจาก สำรวจตลาดว่าอะไรเนี่ยที่มัน Impact กับสังคม EV ในบ้านเราก่อน คือพอเข้ามาโอเค เจ้าแรก ๆ ที่เข้ามาอาจจะเป็น Tesla ใช่ไหมครับที่ทำให้คนไทยรู้จักเอ้ย EV แบบเฮ้ยเป็นซุปเปอร์คาร์นู่นนี่นั่น
อ่าอ่าอ่าก็ในประเทศไทยก็ถ้าพูดถึงรถยนต์ไฟฟ้าในฝันเลยก็เทสลามาก่อนเลยครับ
ใช่ไหมครับ
แต่ก็ยังไม่มี Official ในไทยอ่า
อือฮึก็อาจจะมีคนรวยบางกลุ่มหรือว่าอะไรนำเข้ามาแล้วเป็นไวรัลกันไป
อ่าครับ
พอรถสเกลเล็กลงมาหน่อยที่เอาเข้ามาเจ้าแรกๆก็น่าจะเป็น Nissan Leaf ถ้าผมจำไม่ผิด
อ่านิสสันลีฟใช่ครับ
ใช่ไหมครับ Nissan Leaf จนล่าสุดที่จะเป็น mass หน่อยก็
เป็น mass หน่อยก็ MG
MG
อ่าครับ
ตีตลาดเลยรถไฟฟ้าบ้านเราจับต้องได้งั้นผมก็มองว่าเฮ้ย สิ่ง ที่ขายดีที่สุดในจีนเนี่ยตอนนี้มันเป็น Wuling Mini
ใช่
EV
ครับ
นะครับผมก็มีโอกาสได้ลอง test ได้คุยกับผู้ผลิตที่นู่นเนาะแล้วเราก็เสนอ proposal ของเราไป ซึ่งทางนู้นเขาก็
อืม
ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะให้ Ergo เนี่ยเข้าไปทำตลาดในไทยร่วมกับเขาด้วย
นั่นหมายความว่า Wuling ที่ทางเออร์โก้เข้ามาขายเนี่ยไม่ใช่ว่าไปติดต่อโชว์รูมแล้วก็ส่งเข้ามาอันนี้คือติดต่อกับทาง Wuling ใหญ่เลยใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้น่าสนใจนะฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาฟังต่อ
สมมติแทนที่เราจะไปมุ่งเน้นในเรื่องของ EV หรือว่านวัตกรรมอะไรอย่างเงี้ยเราแค่บอกว่าเนี่ยการที่คุณใช้รถไฟฟ้าแค่ 600 กิโลเมตรเนี่ยมันเท่ากับคุณปลูกต้นไม้ทดแทนนะ 480 ต้นเลยนะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ในการ absorb คาร์บอนไดออกไซด์
มันยอดมาก
รถวิ่ง600กิโลเมตรโดยไม่ปล่อยมลภาวะเท่ากับปลูกต้นไม้480ต้น
ใช่ครับ อ่าครับ
480ต้นถ้าเราปลูกกันเองเนี่ยกี่ปีครับมันจะได้ <laughs> คนเดียว
ต้น 5 เมตรด้วยนะครับต้น 5 เมตรก็คือต้น
อ่าไม่ใช่ต้นไม่ใช่แค่ปลูกลงดินงอกนะคือต้น5เมตรเลยนะโอเค
ใช่ครับ ใช่ครับ ซึ่งอนาคตเนี่ยไอ้พวกระบบตรงเนี้ยผมก็มองต่อยอดไปว่าเราจะทำอะไรคืนให้กับ กลุ่มลูกค้าเรานะครับ
อืม
การซื้อคืนเนี่ยเป็นเรื่องหนึ่งแล้วสำหรับความไม่ trust ในผลิตภัณฑ์พวกนี้ ในบ้านเราก่อนเนาะเพราะว่า facility มันก็ยังไม่ได้รองรับนะไฟบ้านบางคนก็ยังเอ้ยฉันมีสายดินไหมฉันไม่มีสายดินไปชาร์จที่ไหนจอดยังไง
ย้อนมาหน่อยครับว่าแล้วอย่างทางเออร์โก้เนี่ย พอเรามีจุดขายแล้วว่าโอเคสำหรับคนที่ต้องการรักโลก
ครับ
นึกถึงเรื่องของมลภาวะทีนี้มีคำถามว่าแล้วถ้าเราอย่างสมมติผมซื้อมาใช้เนี่ยเรื่องของอะไหล่เรื่องของการ service เรามีบริการตรงนี้ไหมครับหรือว่ายังไง
มีครับตอนนี้พอเราโครงสร้างของ Ergo เนี่ยเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วกันเนาะเพราะเราเพิ่งเอารถเข้ามา
ครับ
เราก็กำลังจะทำการดีลกับผู้ประกอบการ เจ้าหนึ่งแต่เรายังไม่บอกได้ไหมครับเพราะว่ายังไม่ได้สายกันใช่ครับ
อ่าได้ฮะ เป็นความลับทางธุรกิจอ่าโอเค
ว่า เราจะมีตอนนี้ขอเรียกง่ายๆว่า Ergo Club
ครับ
ซึ่งเรายังไม่ได้ specific ลงไปว่ามันจะใช้ชื่ออะไรนะครับเป็นทางการก็คือ
อ่า
Ergo Club เนี่ยจะกระจายอยู่ตามทั่วกรุงเทพ
อืม
หรือว่าหัวต่างจังหวัดที่มี dealer ของเราไปตั้ง
ครับ
pop up ขึ้นนะครับ Ergo Club เนี่ยทำหน้าที่อะไรทำหน้าที่หนึ่งเลยก็คือ Service ซึ่งอย่างที่กัปตันโดนทราบแหละว่า รถไฟฟ้าจริงๆ service มันไม่ได้ยากมัน on-site ได้
น้อยมากใช่ครับ
ใช่ฮะมันเหมือนช่างแอร์แบกของไปซ่อมแอร์แค่นั้นเอง
อ่าใช่ใช่ครับใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็จะมีช่างที่ทำการ on-site service เนี่ยให้อยู่แล้วนะครับในบริเวณ
อืม
ที่มี distributor เราเยอะๆ Ergo Club เนี่ยนอกจากทำหน้าที่1 service 2บริการการขายทั่วไปนะครับ3คือเป็น community ที่สำหรับที่ผมบอกว่ากลุ่มคนที่รักโลกเนี่ย จะเข้ามาจอยกัน แลกเปลี่ยนความรู้แลกเปลี่ยนความคิดหรือว่า
อ๋อ
even ว่ามีของขาย product ผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆเนี่ยที่อยู่ใน Ergo Club เนี่ยในอนาคตเนี่ยผมอาจจะมีการสะสม carbon footprint กัน ในเชิง negative เนาะหมายถึงว่าไม่ได้ยิ่งใช้ยิ่งเยอะยิ่งเข้าใจไหม
อืม อ่าใคร ลดได้เยอะกว่ากันก็เก็บ
ใช่
record ไว้
เพื่อเอาไป
อ่า
แลกเปลี่ยนเป็นสมมติมีร้านกาแฟที่เป็น homemade เจ้าหนึ่งที่ใช้ชั้นทำออร์แกนิกนะจากอย่างนี้อย่างงู้น
อ๋ออ่ะก็ไปจับมือกันกับกลุ่มที่รักโลก
อยากมาจอยใช่ ครับ
เอา carbon footprint เนี่ยคุณช่วยโลกแล้วคุณมีสิทธิ์เอาอันเนี้ยไปแลกกาแฟไปแลกอะไรก็ว่ากันไป
ใช่ใช่ใช่ครับอันนี้ก็เป็นแค่หนึ่งในโปรเจกต์ที่เรามองกันไว้
อ่า ผมว่าอันนี้ดีเลยนะครับบางคนอาจจะรู้สึกว่าแล้วไงอ่ะคุณรักโลกแล้วไงอ่ะคุณก็ต้องรถยนต์ไฟฟ้าตอนนี้มันอาจจะแพงกว่ารถน้ำมันอะไรเงี้ยคนก็จะมองว่าอย่าลืมเอาไปหักค่าส่วนต่างของรถด้วยนะแต่พอมันมีลักษณะเราก็รู้สึกเออเฮ้ยเราทำความดีให้โลกแล้วอ่ะเราก็ได้อะไรตอบแทนอย่างน้อยถึงแม้มันอาจจะเป็นแค่กาแฟมันอาจจะไม่ได้เป็นมีมูลค่าเยอะแต่มันก็เป็นคุณค่าทางจิตใจแล้วก็มันรู้สึกว่าเออเฮ้ยเราอยากที่จะทำเนาะ
อืม อืม ตอนนี้เราร่วมมือกับ Everything Good ที่เป็นโครงการของอตก.ซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดถึงต่อไปเนาะ
อ่าที่เอารถไปส่งผลไม้ตามบ้าน
ใช่ครับเป็น Green Delivery แล้วก็เป็น Smart Mobile
อ๋อใช้รถยนต์ไฟฟ้าด้วยไหม
ใช่ครับใช้รถยนต์ไฟฟ้าด้วย
ก็คือใช้ตัว Wuling นี่เลยโอ้โหได้เลยเดี๋ยว
ใช่ครับ
ในคลิปถัดไปเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะฮะว่า
ครับ
EVTG เนี่ยทำอะไรบ้าง
แล้วก็มีเป็น Pop Up Market รถยนต์ไฟฟ้าเหมือนกันนะเป็นโดนเห็นเลยคันใหญ่
อ๋อเดี๋ยวให้ดูรูปนะครับเป็นตัวนั้นจะเป็นยี่ห้อตงฟงนะครับเป็นรถตู้ไซส์ใหญ่ขึ้นมาแต่เป็นรถยนต์ไฟฟ้าเหมือนกันอ่าครับ
ครับตรงโฟ ใช่ ใช่ครับ ใช่ก็อันนี้ก็จะเป็น plan ที่ Ergo Automobile เนี่ยวางไว้ที่จะ
อืมโอ้โอเคฟังแบบนี้แล้วน่าสนใจเลยทีเดียวครับท่านผู้ชมแล้วก็จากที่ผมฟังนะครับที่คุณตูนพูดเนี่ยลักษณะของตัว
ทำนะครับ
distributor ที่ทำมันลักษณะคล้ายๆอาจจะเป็นเหมือนเป็น shop เล็กๆไปกระจายอยู่ตามจุดที่เขาไปดีลกันไว้ก็แล้วแต่ตรงนั้นก็จะมีทั้งขายของ ที่ระลึกของแต่ง
ใช่ เกี่ยวกับ EV ทั้งหมดนะครับ
EV ทั้งหมดแล้วก็คือเหมือนเป็นศูนย์บริการแหละพูดง่ายๆเหมือนศูนย์บริการเลยอาจจะไซส์เล็กหน่อยเพราะว่า
ใช่ครับใช่ใช่
EV มันไม่จำเป็นต้องแบบโหมีอะไรเยอะแยะมากมายถ้ามันมีเยอะเนี่ยผมว่าคนใช้งานรถยนต์ไฟฟ้า ตัว Wuling เนี่ยก็จะสะดวกมากเลย
คืออยากให้มองภาพว่าอย่างนั้นเราก็ไม่อยากมองว่าเอ้ยเราเป็น Wuling คือ Wuling เป็นแค่ หนึ่งในองค์คาพยพของเราซึ่งอนาคตเราก็จะมีรถหลากหลายยี่ห้อรวมทั้งรถที่
อ๋อ
Ergo เนี่ยออกแบบไว้เองด้วยใช่ครับ
ออกแบบเองโอ้โหลำโพงแล้วก็เดาได้เลยว่ารถถ้าออกแบบเองนี่ผมว่าต้องมีความเป็นไทยปนอยู่ด้วย
ครับก็จะเหมือนกระเป๋าตังค์ที่พี่โดนว่าเมื่อกี้
อ่า เดี๋ยวเราต้องมาลองติดตามในอนาคตนะครับว่ารถยนต์ไฟฟ้าที่ทาง Ergo Design ออกแบบจะหน้าตาเป็นยังไง แต่ว่าตอนนี้เรามาทำความรู้จักกับตัว Wuling ก่อน ก็แสดงว่าตัว Wuling ที่เราจะได้ชมวันนี้เนี่ยก็คือเป็นตัวที่นำเข้ามาจากจีน
ใช่ครับ
เพราะนั้นก็จะเป็นพวงมาลัยซ้าย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ช่วงแรกก็จะเป็นลักษณะนี้ก่อนครับ
ซึ่ง 2 ตัวเนี่ยที่ผมจะ พาไปรีวิว test drive กันเนาะก็คือจะเป็นตัวที่ได้ ลิขสิทธิ์มาจากโครเอเชียหมายถึงว่าเขาอะทำดีไซน์ เป็นตัวนี้ไว้ เป็นเหมือนสีลิขสิทธิ์
อ๋อนี่เหรอฮะสีสดใสเนี่ยนะหลังคาเนี่ยนะ
ใช่ครับ ใช่ตัวนี้ก็ชื่อโครเอเชีย GT เลยเพื่อเฉลิมฉลองตอนที่เขาส่งทีมแข่งโครเอเชียไปที่
อ๋อ
Gulf Racing มันก็จะเป็นสีฟ้าส้มอย่างเงี้ย
ก็คือตัว body เนี่ยก็คือเป็น
พอนึกออกใช่ไหมครับ
Wuling นี่แหละแต่สีเนี่ยคือเป็นสีเฉพาะที่ทางโครเอเชียเขา
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ครับ
ทำมาเลยโอ้
ใช่ครับ ก็จะมีแค่เฉพาะที่ Ergo เท่านั้น
อ๋อเหรอครับ
สำหรับดีไซน์นี้ใช่ครับ
สมมติผมมีตังค์ผมบอกผมไปติดต่อจะนำ Wuling มาจากจีนเนี่ยจะไม่ได้สีนี้แน่นอน
ไม่ได้ครับ
ไม่มีทางเลย
ใช่ครับ
อ๋อนี่คือ limited เลยนะ
ใช่ครับ
มีตังค์ก็ซื้อไม่ได้ต้องซื้อกับทาง Ergo เท่านั้น
ใช่ครับ
อะไรอย่างเงี้ยถ้าจะซื้อกับทาง
แต่
Ergo ก็คือมีสั่งได้
ใช่ครับแล้วอนาคตเราจะทำแพลตฟอร์มตอนนี้ซึ่งเรากำลังทำเว็บไซต์กันอยู่ก็จะเป็น custom ด้วยซึ่งอันนี้ขอ permission จากทาง Wuling ไปแล้ว
ม้าลาย
ดีไซน์ your Wuling Mini เลยคุณอยากได้แบบไหนแต่จริงๆตอนนี้กำลังเคลียร์กันอยู่ว่า pattern มันจะได้แค่ไหนมากน้อยอย่างไรนะครับ
อ๋อ
ก็ประมาณนั้นงั้นเดี๋ยวเราไปดูรถกันเลยไหมครับ
ได้ครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราออกไปดูรถกันครับ
แดดกำลังดี นี่ขอบคุณ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ในรถ Wuling แล้วนะ ยังไม่ได้สตาร์ทเครื่องนี่มันมีกุญแจแบบนี้นะครับก็เป็นรีโมทนะแล้วก็เป็นพับอย่างนี้ เดี๋ยวเรามาลองดูสตาร์ทยังไงนะครับก็คือเสียบเข้าไปเลยเสียบเข้าไปเสียบเข้าไปธรรมดาเลยเนาะ
ครับ ครับ
ก็บิด
ครับ
แค่นี้คือติดแล้ว
ครับ
ไม่ต้องกดไม่ต้องเหยียบเบรกเลย
พอเหยียบเบรกมันจะขึ้น ready ครับ
อ๋อต้องเหยียบเบรก
ใช่ครับมันถึงจะ
คืออันนี้คือติดแล้ว
ใช่ครับ
แต่ว่ามันยังไม่เข้า ready mode ต้องเหยียบเบรกปุ๊บผมเหยียบเบรก
ใช่ครับ มันจะขึ้น ready mode
พอเหยียบเบรกค้างไว้มันขึ้น ready เลยนะครับเป็น ready mode เมื่อกี้พอยังไม่เหยียบเบรกเนี่ยคือแอร์ระบบแอร์อะไรมันทำงานแต่ระบบขับเคลื่อนยังไม่พร้อมเราต้องเหยียบเบรกก่อนโอเคสุดยอดเป็นระบบ
ครับ
safety นะครับเราก็คาด belt ตอนนี้แบตเรามี 74% นะครับถ้าตามสเปคเนี่ยแบต 100% วิ่งได้ประมาณ 170 กิโลเมตรนะครับอันนี้มี
170
74 ก็ สบายๆอยู่แล้วนะครับเราคงไม่วิ่งจนแบตหมดเนาะวันนี้
ครับ
อ๋อนี่มันบอกด้วยว่าเหลืออีก121กิโลอันนี้ก็คือเป็นระยะคร่าวๆนะท่านผู้ชมก็เป็นธรรมดาของรถยนต์ไฟฟ้าที่เราจะเชื่ออันนี้ 100% ไม่ได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็อันนี้ที่ผมชอบนะที่ผมชอบเลยนะเบรกตัวเนี้ยมันคือเบรกมือมันเป็นเบรก manual เนี่ยผมว่า มันใช้งานง่ายกว่าที่เป็นเบรกไฟฟ้าเพราะเบรกไฟฟ้าเนี่ยบางทีมันมีความเอ๋อของมันอยู่นะครับอันนี้คือ ง่ายๆเลยนี่ปลดเบรกเรียบร้อยนะครับ นี่คือเป็นคันเกียร์อันนี้ก็เล็กกระทัดรัดดีนะฮะก็บิด นี่บิดเดินหน้านะ มันจะย้อนความรู้สึกนิดนึงนะครับก็นี่ขึ้นถอยหลังปุ๊บ มีเสียงเตือนทันทีเลยนะครับ ก็ถอยหลังผมถอยแล้วนะ พอปล่อยเบรกรถมันยังไม่เคลื่อนครับเราต้องเหยียบนิดนึงก็โอเคเราก็ถอยนะครับถอยปกติเลย มันก็จะมีเสียงเตือนถอยหลังด้วยนะครับตอนถอยหลัง ก็บิดธรรมดานะครับบิดมาเมื่อกี้เราถอยหลังอยู่นะเราถอยหลังอยู่อย่างนี้บิดมาหนึ่งทีก็เข้า N นะครับบิดอีกทีก็เข้าตัว D ก็
ยูเทิร์นออกไปฝั่งนี้นะครับ
โอเค ท่านผู้ชมครับวงเลี้ยวมันแคบมากเลยนะดูนะ เนี่ย ขนาดแคบๆอย่างนี้ยังแทบจะรอบเดียวพ้นเลยนะครับถ้าเราตีวงดีๆเนี่ยรอบเดียวพ้นอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปลองกันนะครับ ท่านผู้ชมครับอันนี้ที่หน้าจอเนี่ยพอเรารถเริ่มวิ่งเนี่ยตรงนี้มันจะแสดงผลเป็นมอเตอร์นะครับแล้วก็แบตเตอรี่มันจะถ้าเป็นสีแดงเนี่ยมันจะมีเห็นไหมลูกศรเนี่ยครับมันจะเหมือนว่าแบตเตอรี่จ่ายไฟไปที่มอเตอร์ในตัวนี้ขับหลังเนาะ คราวนี้ถ้าผมปล่อยคันเร่งนะครับ ปล่อยคันเร่งนี่มันมีการ regen ด้วยนะมันก็จะ มอเตอร์ก็จะปั่นไฟกลับมาชาร์จแบตได้ด้วยนะครับแล้วก็แต่ว่า regen อันนี้ก็จะมีในส่วนของระดับเดียวนะครับระดับเดียวเนี่ยมันจะไม่สามารถปรับได้ว่า regen หน่วงมากหน่วงน้อยนะครับ แต่ข้อดีของรุ่นนี้นะถึงจะเป็นรถเล็กนะครับมันมีระบบ ป้องกันเรื่องของทางลาดชันด้วยเวลาอย่างเช่นขับขึ้นที่จอดรถนะครับแล้วก็เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันจะเป็นเนินหรืออะไรกลัวรถไหลนะครับตัวนี้ปล่อยคันเร่งปุ๊บรถไม่ไหลใช่ไหมฮะโอ้โหสุดยอดมากเลย โอเคเดี๋ยวเราลองขับไปเรื่อยๆก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไปทดสอบกันดูอ้าวแต่ดัง <laughs> แล้วก็คันนี้ก็จะเป็นตามสไตล์ของรถพวงมาลัยซ้ายนะครับก็ตัว ไฟเลี้ยวนะฮะก็จะอยู่ทางฝั่งซ้ายมือนะครับก็จะลักษณะเดียวกับของ MG นะครับถึงจะพวงมาลัยขวาแต่เขาก็อยู่ฝั่งนี้เหมือนกันนะครับก็ ท่านผู้ชมอาจจะ มีความกังวลในเรื่องของการที่เป็นรถพวงมาลัยซ้ายว่ามันจะขับยากไหมนะครับผมต้องบอกก่อนว่า เนี่ยผมมีโอกาสได้ขับคันนี้ครั้งที่2แล้วแล้วผมมีโอกาสได้ขับ Aura R1 นะครับได้ขับ Aura R1 เนี่ยก็พวงมาลัยซ้ายเหมือนกันนะแต่ด้วยความที่รถเขาเป็นรถเล็กอ่ะเพราะนั้นเนี่ยการขับเนี่ยผมว่าไม่ได้แตกต่างกับรถ ที่เราขับพวงมาลัยขวาเท่าไหร่เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นรถคันนี้มันเหมาะใช้ในเมืองเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยการขับขี่เนี่ยผมว่าสะดวกมากการเลี้ยวการอะไรเนี่ยก็ง่ายระบบเบรกเขาถือว่าดีเลยนะครับเหยียบแล้วแบบ คือตอบสนองได้ดีไม่ได้เหมือนบางรุ่นที่เป็นรถเล็กๆเหยียบแล้วก็แทบจะไม่ค่อยหยุดเลยอะไรเงี้ย ก็อันนี้ผมถือว่าดีเลยแล้วช่วงล่างใช้ได้เลยนะครับก็ถ้าเทียบกับ Aura R1 เนี่ยก็ใกล้เคียงกันเลยเดี๋ยวเราจะไปลองอย่างอื่นกันดูนะครับ ตรงเนี้ยหน้าจอเขาเนี่ยมันยังเป็นเมนูภาษาจีนอยู่เนาะแต่ว่าทาง Ergo เนี่ยเขาก็พยายามจะขอตัวซอฟต์แวร์มาอัปเดตให้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ตอนนี้เราอยู่ใน Ready Mode แล้วเราก็จอดแล้วนะ ก็ตัวนี้มันจะโชว์ลมยางอ่อนอยู่นะครับ เดี๋ยวพอเราเติมแล้วก็มันก็จะหายเนาะเขาก็จะมา reset มันก็หาย ฟังก์ชันก็ไม่มีอะไรมากมายไม่ซับซ้อนเลยนะครับ บอกเวลาบอกวันที่บอกโหมดของเกียร์นะฮะเราดูตรงนี้ก็ได้ แล้วนี้ก็เป็นบอกโหมดของในห้องโดยสารนี่ก็บอกวิ่งมาแล้ว 846 กิโลนี่อ่านภาษาจีนออกไม่ใช่ฮะเดาเอา นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นบอกโหมดนะมันจะมี Eco กับมีตัวสปอร์ตนะครับ ก็เลือกที่ ปุ่มตรงนี้เลยนะครับ ความแตกต่างของมันก็ในเรื่องของกำลังมอเตอร์นะครับ ก็จะปลดล็อกให้มันวิ่งได้เต็มที่ความเร็วสูงสุดต่างไหมครับ
ต่างครับในโหมด Eco เนี่ยความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 83 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
อ๋อ Eco 83 ถ้า
ครับแต่ถ้าเป็นโหมดสปอร์ตเนี่ยจะได้
สปอร์ต 100 104
104 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
โอเค104วิ่งในเมืองผมว่าพอแล้วล่ะ100กว่าเนี่ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบอกโหมดนะ อันนี้ก็เป็นบอกระยะทางคงเหลืออ่าฮะ
ใช่ครับ ครับ
ไอ้มันนี่0%คืออะไรครับ
อันนี้คือรอบกำลังที่
อ๋อกำลังวัตต์ที่ใช้
ไฟ ที่ใช้ใส่มอเตอร์ใช่ครับ
ว่าใช้มอเตอร์ใช้กี่กำลังใช้กำลังวัตต์เท่าไหร่ซึ่งตอนนี้เราจอดอยู่
ใช้กำลังไฟกี่เปอร์เซ็นต์ใช่ครับ
ก็ไม่ได้ใช้อะไรนะครับก็นี่เข้า
ใช่ครับ
Ready Mode อันนี้ก็บอกเตือนว่าไม่คาดเข็มขัดนะแต่เราจอดอยู่ ถ้าขับออกอ๋อถ้าขับออกโดยไม่คาด belt ก็จะมีเสียงเตือนด้วยนะครับ แล้วนี่ก็คือช่องแอร์เขามีความเท่นะ อันนี้ก็เป็นช่องอันนี้เล็กๆนะครับ ก็จะมี สองฝั่งซ้ายขวา ช่องของผู้โดยสารอ๋อแต่ตรงนี้ทำหลอกไว้
ครับสำหรับไว้
ทำหลอกไว้ แต่ก็เขาดีไซน์ไว้นะฮะตรงนี้แก้วน้ำนะครับ วางแก้วน้ำแต่เมื่อกี้เขาวางต้นไม้นะครับ ก็วัสดุโอเคนะครับ นี่จะเป็น ปุ่มปรับปุ่มแอร์นะครับ มีปรับ AC นี่ปรับเบอร์พัดลมนะครับ นี่เราเบอร์3เลยนะ เย็นสบาย นี่ก็จะปรับ
ทิศทางลมครับ
ทิศทางลม อันนี้ก็จะเป็นวิทยุ FM AM นะครับ ปรับได้สแกนความถี่ได้อะไรได้ฟัง MP3 ได้เสียบ
ครับ
USB ได้นะนี่ก็เป็นช่องเก็บของนะ ช่องเก็บของนี่ก็เป็นคันเร่งแล้วก็แป้นเหยียบเบรกนะครับแล้วก็ไล่มาเมื่อกี้ที่ให้ดูนะครับอันนี้ก็เป็นกระจกนะครับ ซ้ายขวา เรามาดูกันปึ๊บ ไม่ออโต้นะฮะเราก็ต้องเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเอาเอง ครับ นี่ก็เป็นเบรกมือนี่เบรกมือเบรกมือ ช่องด้านหน้านี่ผมปรับสุดแล้วนะนี่ปรับสุดนะฮะแต่มันก็จะไกลเกินอ่ะเนี่ยผมปรับ แล้วก็อันนี้มีคนนั่งหลังด้วยนะครับ มีคนนั่งหลังด้วยนี่โหสุดหล่อของเรา
สูง183 ครับ
สูง 183เฮ้ยยังเหลือด้านบนนะท่านผู้ชม นี่เหลือประมาณ2นิ้วได้นะครับ2นิ้วได้แล้วก็ด้านหลังเป็นไงครับ ด้านหลังโอเคด้วยความที่รถเป็นรถในเมืองนะครับคือถ้ารถในเมืองเนี่ยการขับขี่ก็ไม่ได้ขับทิ้ง 3-4 ชั่วโมงอยู่แล้วก็ขับในเมืองเนี่ยก็จะแบบ5นาที20นาทีครึ่งชั่วโมงหรือ1ชั่วโมงเนี่ยนั่งแบบนี้ก็ไม่ได้อึดอัดมากเพราะว่าเราไม่ได้นั่งนานนี่ถ้าท่านผู้ชมจะขับแบบกรุงเทพเชียงใหม่คงไม่ได้เอาคันนี้ไปเนาะ ก็อันนี้เป็นเหมาะที่รถใช้ในเมืองก็ยังเอาเข้าไปได้ก็นั่งสบายข้างหลังก็นั่งได้2คน นะครับ อ๋อมีช่องเก็บของใช่ไหมครับ นี่ช่องเก็บของโอเค ข้างบนก็เป็นบุนี้นะครับ ไม่ได้มีไฟเก๋งด้านนี้มีด้านหน้าด้านเดียว เบาะด้านหลังก็มันปรับไม่ได้เนาะเป็นหลังตรงๆธรรมดา อ๋อโอ้พับเรียบเลยครับท่านผู้ชมนี่พับลงมาได้เลยข้างหลังก็ยังเก็บของวางของอะไรได้อยู่นะครับ วางของได้อันนี้ก็เป็นหัวชาร์จเขานะเดี๋ยวเราค่อยกลับไปดูตอนชาร์จให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ
ท่านผู้ชมครับสำหรับในส่วนของแผงประตูนะมันจะไม่ได้เป็นกำมะหยี่เหมือนรถที่เราเคยเห็นกันนี่จะเป็นพลาสติกแข็งเป็นเหมือนลักษณะเป็นพลาสติกนะฮะเคาะๆไปเนี่ยก็แข็งข้อดีก็คือทำความสะอาดง่ายดูแลง่ายแต่ว่าข้อเสียก็อาจจะคนที่ชอบความหรูหรานิดนึงอันนี้จะเป็นพลาสติกนะฮะแต่ว่าช่องเก็บของเนี่ยเขาเก็บได้เยอะเลยนะใส่ขวดน้ำได้ใส่กระเป๋าตังค์ได้วางโทรศัพท์มือถือก็ได้นะฮะ สำหรับ Wuling Mini EV นะฮะตัวมิติรถเนี่ยความยาว 2,917 มิลลิเมตรนะความกว้าง 1,493 มิลลิเมตรครับมีความสูงเนี่ย 1,621 มิลลิเมตรครับแล้วระยะฐานล้อนะความกว้างของฐานล้อนี่คือ 1,940 มิลลิเมตรครับแล้วก็มีน้ำหนักเพียง 665 ถึง 705 กิโลกรัมเองนะครับพื้นที่เก็บสัมภาระเนี่ยก็คือ 741 ลิตรนะครับเมื่อพับเบาะนั่งแถวหลังแล้วนะส่วนสเปคตัวท็อปเนี่ยก็จะอยู่ที่ 17 แรงม้าครับแบตเตอรี่ 13.9 กิโลวัตต์อาวครับความเร็วสูงสุด 170 กิโลเมตรครับต่อการชาร์จ 1 ครั้งแล้วก็ชาร์จเต็มเนี่ยประมาณ 9 ชั่วโมงนะครับที่เห็นด้านหน้าเนี่ยตอนนี้ก็คือเป็นช่องชาร์จของเขานะจะเป็นหัวชาร์จแบบ GBT นะครับเป็นหัวชาร์จของจีนแต่ว่า เนี่ยวิธีการเปิดก็ตามในภาพเลยนะก็ปิดเข้าไปกดเข้าไปกดก็ปิดกดก็เปิดประมาณนั้นเลยนะครับ สำหรับตัว Wuling Mini EV นะครับเขาจะมีฟังก์ชันในการเตือนสำหรับคนเดินถนนด้วยนะฮะจะทำงานที่ความเร็วตั้งแต่ 0 กิโลเมตรจนถึงไม่เกิน 25 กิโลเมตรครับถ้าเกินนั้นเสียงตัวนี้ก็จะถูกตัดไปนะแต่ข้อดีที่ผมพบก็คือว่าเสียงเตือนตัวนี้มันจะดังกว่าของ MG ZS EV นะครับอาจจะด้วยที่ว่ารถเขาเป็นข้างหน้าช่วงหน้ามันสั้นนะครับมันทำให้เราได้ยินเสียงชัดขึ้น
ท่านผู้ชมครับตอนนี้เรากลับมาที่ออฟฟิศของตรงที่อตก.แล้วแต่ว่าข้างนอกนะครับฝนตกหนักเลยนะครับเราก็เลยไม่สามารถชาร์จให้ดูได้นะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ตัวมาตรฐานของพวกหัวชาร์จพวกนี้นะครับมันเป็น IP67 อยู่แล้วนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกนะครับว่าถึงมันจะมีมาตรฐานที่ป้องกันได้แต่คือเราก็ต้องไม่ประมาท
สำหรับตัวหัวชาร์จที่เขาแถมให้มาครับหัวก็จะเป็น GBT นะฮะก็จะ มาพร้อมกับปลั๊ก3ตาเป็นลักษณะนี้นะ แต่ว่าตัวปลั๊กที่เสียบเนี่ยจะเป็นเต้าเสียบแบบของจีนครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องใช้อะแดปเตอร์อีกทีหนึ่งนะ อะแดปเตอร์ตัวนี้ก็เสียบเข้าไปปกติเลยครับ ก็เอามาเสียบกับ ปลั๊กบ้านเราได้เลย นี่เป็นตัวนี้นะ แล้วเราก็เสียบเข้าไปครับ ก็สามารถชาร์จกับ ปลั๊กบ้านของเราได้เลยไฟ 220 นะ ตัวนี้ก็จะชาร์จประมาณ 9 ชั่วโมงนะฮะ ก็เสียบเข้าไปได้เลย ก็แนะนำว่าต้องใช้แบบ 3 ขาที่มีสายดินนะ เพื่อความปลอดภัยนะฮะท่านผู้ชม แล้วก็กรณีที่ถ้าเราไปเจอตัวชาร์จที่เป็น wall charge ด้านนอกที่เป็น Type 2 ก็จะมีหัวแปลงให้นะครับ ใช้งานที่อตกเนี่ยเขาใช้เสียบชาร์จแบบนี้นะครับ วันต่อวันเพียงพอเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีปุ่มล็อกที่หัวชาร์จนะเวลาเสียบนะครับ ก็ใช้งานสะดวกนะ แล้วก็ด้วยแบตเตอรี่ที่มันแค่ 13.9 กิโลวัตต์อาวเนี่ย เพราะนั้นเนี่ยมันชาร์จ 1 วันเนี่ยมันเต็มอยู่แล้วนะครับ ใช้งานมาทั้งวันแล้วก็มาชาร์จตอนเย็นข้ามคืนอะไรเงี้ย เช้ามาก็แบตเตอรี่เต็มสามารถที่จะไปทำงานต่อเดินทางต่อได้เลยครับ
หลังจากที่เราได้ไปลองรถมาแล้วนะครับ ก็ผมรู้สึกว่าโอเค มันเป็นตัวเลือกหนึ่งที่ดีมากเลยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการรับประกันการ service อะไรพวกนี้ทาง Ergo Automobile ก็มีเตรียมไว้รองรับเรียบร้อยแล้วเนาะ
อ่ะ ใช่ครับ
ครับ แล้วถ้าท่านผู้ชมที่ดูคลิปนี้เกิดสนใจขึ้นมาอยากอันดับแรกอยากทดลองขับเนี่ยมีให้ทดลองขับไหมครับ
มีครับมีครับ
อ๋อมาจะทดลองขับได้ที่ไหนครับ
ก็ตอนนี้เรามีสำนักงานชั่วคราวอยู่ที่อตกนะครับฝั่งตลาดน้ำแล้วก็มีที่พระราม2ของบริษัท
ครับ
Smart Station นะครับ
อ๋อพระรามสองก็มีเผื่อใครอยู่โซนโน้นครับ
แล้วก็ใช่ครับแล้วก็ฝากเข้าไปดูในเพจเผื่อมีอัปเดตโปรโมชั่นอะไรต่างๆหรือว่าจะเป็น private test drive ตอนนี้เราก็ทำแคมเปญอยู่ก็คือขับไปเอารถไปให้ test ถึงที่บ้านเลย
โอ้แล้วครับเรียกไป
นะครับ
test ได้เลยมีค่าใช้จ่ายไหมครับ
ใช่ครับ ไม่มีครับ
ครับอย่างนี้อยู่เชียงใหม่โทรเรียกได้ไหมฮะ
ในกรุงเทพก่อนครับ
อ๋อ <laughs> ในกรุงเทพก็คือใกล้เคียง
<laughs>
นะครับโอเคก็โซนแถวแถวเนี่ยอตกวิภาวดีหรือทางโซนพระรามสองอ๋อก็โทรเรียกได้
ในกรุงเทพปริมณฑลครับผม ครับ ครับ ใช่
อ่าครับ
แล้วก็เข้าไปติดตามเพจErgo Automobile นะครับ
โอเคเดี๋ยวผมขึ้นเป็น
โอเคขอบคุณมาก
ไว้ให้นะครับ Ergo Automobile แล้วก็หรือถ้าใครโทรมาสอบถามก็เดี๋ยวให้ขึ้นเบอร์ไว้ให้
ดีเลยครับขอบคุณมากครับพี่โด
อ๋อโอเคแล้วก็ คำถามสุดท้ายแล้วนะครับสมมุติว่าอยากซื้อรถตัว Wuling เนี่ยทีเนี้ยมีคำถามว่าบางคนเขาไม่ได้มีเงินแสนอะไรนี้มีระบบไฟแนนซ์หรือว่ามีอะไรรองรับไหมครับ
ตอนนี้เรามี Finance รองรับแล้วครับ
อ๋อมีไฟแนนซ์ด้วยอ๋อโอเค
ใช่ครับมี Finance รองรับ สอบถามเข้าไปในเพจได้เลยจะมีแอดมินคอยตอบคำถาม
ก็ ติดต่อไปทางเพจได้เลยนะครับไม่ว่าจะเรื่อง
ได้ครับ
Test Drive หรือว่าเรื่องของ
ครับ
Finance เดี๋ยวจะมีแอดมินคอยตอบคำถามให้
ครับผม ใช่ครับพี่ดง
โอ้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจเลยนะครับสำหรับคนที่อยากได้รถยนต์ไฟฟ้าไปใช้งานจากที่ผมลองเมื่อกี้นี้ถึงแม้จะเป็นพวงมาลัยซ้ายนะครับแต่มันขับในกรุงเทพแล้วด้วยไซส์รถเนี่ยผมว่าไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของความยากง่ายในการขับขี่เลยนะครับก็ลักษณะเดียวกันเลยนะครับก็ยังไงวันนี้ต้องขอบคุณทางคุณตูนนะครับของErgo Automobile มากเลยที่ให้ความรู้แล้วก็ให้ข้อมูลเราแล้วก็ให้ได้ทดลองขับด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวในคลิปถัดไปนะครับเดี๋ยวจะไปรับส่งผลไม้ด้วยรถยนต์ Wuling คันนี้นะครับกับของทาง EVTG กันนะครับตอนวันนี้ขอบคุณคุณตูนอีกทีนึงนะครับ
ครับขอบคุณนะพี่ดอนครับ
ครับและขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับแล้วถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ช่อง Captain DIY ด้วยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ